มีเพลงหนึ่งพ่อหม่ำชอบมากแต่ว่าไม่กล้าร้องชื่อเพลงว่าคิดถึงเชียงราย
เขาเป็นไอดอลทุกอย่างในการดำเนินชีวิตประทับใจคุณแม่จะร้องไห้
นั่น
เหตุการณ์ที่น้าสินทำให้เอ็มโมโหมากแต่เอ็มไม่สามารถโกรธได้เพราะว่าก็น้าสินเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เรื่องอะไร ไปเอานะยังไม่รู้ได้โกรธกันด้วยเหรอ
โอ้โหโกรธ และพี่แจ้งมีอะไรประทับใจในตัวน้าสินบ้าง
ก็ประทับใจทุกเรื่องแหละ
น้าสินเป็นคนยังไงอะ
เป็นคนซื่อๆไม่มีพิษมีภัยกับใครนะแต่ว่าอย่าให้
อย่
ใช่อย่าให้โมโหคนนะ
าหาเรื่องนี่
นักเลงนะเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยพี่แจ้งเล่าให้ฟังหน่อยเคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบทำให้น้าสินยั่วจนแบบ
น้าเป็นคนอารมณ์ร้อนนะแต่ว่าน้าจะไม่ไปหาเรื่องใครก่อนนะน้าจะมองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดนะกูบ่อยๆ
ก็มีคนนึงไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะตอนนั้นแบบยิงสนุกกันพี่ก็คู่กับเขาใช่ไหมนักสินคู่กับน้ำมันทีนี้
อย่าเก็บ กูสมัม การกีฬามันก็มีแพ้มีชนะ
แต่คู่พี่ชนะไง
หม่ำจมกจะเอาชนะอย่างเดียวคู่นี่คู่กับตะหม่ำโดนด่านี่เราก็อายตั้งแต่อยู่ในโต๊ะสนุกเราก็แทงไม่เป็นด่าเราก็พยายามเล่นมุกเล่นมุกยิ่งเครียดยิ่งเล่นยิ่งเครียดหม่ำคุณน้ำใจมันนักกีฬาหรอกการกีฬามีแพ้มีชนะด่าผมทำไมอ่ะทีนี้เราก็จูงหมาไปเที่ยวหมาที่เจียงไว้ชื่อไอ้สิงห์
นักสินโดนด่าอย่างเดียวเลย พันโกลเด้นมาน้องเอ็มอ่ะ
เราก็จูงหมาไปเที่ยวสนามเขาก็ขับรถไปตลาดน้าก็ไปไหนมึงก็หมาไปไหนสู่กูได้มา น้าก็เก็บไว้เอาการไว้มาโกรธตั้งแต่อยู่ในโต๊ะแล้วล่ะ
อาการ
เอาความเป็นน้าสินมาล้อเลียนจนใช่จนทำให้น้าสินรู้สึกว่าอดไม่ได้
เย้ยเย้ยเหรอ โอ้ไม่ได้มาคุย อย่างนั้นเลยนะ
นี่เขาบอกนักเลงนะ
จากที่ลุงคุณลุงคนนั้นที่เคยลุงนะถึงเคยนับถือเนาะบอกคุยนะตัวใหญ่กว่ากระชากครั้งเดียวเลยนะแกเซถลาตกใจวิ่งหนีเลยนะมามึงสินสติกูมึงสินสติกู
นักเลงไหมล่ะ
รีบไปทีเนี้ยรู้ถึงหูหม่ำก็จับมาเคลียร์ทีเนี้ยแล้วก็เคลียร์กันเคลียร์กันขอโทษครับได้ครับขอโทษครับแล้วลุงคนนั้นก็พูดถึงขึ้นมากับหม่ำจงมกโอ้ยใครตัวกูเอาแก้วทุบหน้ามันนะเพื่อนนะเอาแม่ต่อหน้าหม่ำจงมกเลยนะ ต่อหน้าหม่ำจงมกเลยนะ
นักเลงนะรู้เรื่อง
เอาเถอะแม่หม่ำก็หม่ำเถอะชั่วโมงนั้น
โอ้โห
นี่แหละ
น้าสินก็ต้องเข้าใจด้วยว่าธรรมชาติของคนเราอ่ะมันก็ต้องมีเรามีความรู้สึกโกรธเรามีความรู้สึกดีใจมันมีหมดแหละน้าสิน
ใช่ใช่มันมีกันหมดนั่นแหละ รักโลภโกรธหลง
มันก็ไม่แปลกที่น้าสินจะไปโกรธเพราะว่าคนเขามาลองน้าสิน
มีหมด
ใช่
เอา
กับพ่อก็เหมือนกันนะเอาเล่าได้ไหมถ้าจะต่อยกับพ่อ แต่ว่าแพ้แกเว้ยน้าโดนเย็บ6 เข็ม
พี่ดูหูเลือดอะยาวเงี้ย
เลือดไหล น้านึกว่าแกน้ำไวน์ที่พ่อกำลังดื่มไวน์อยู่เฮ้ยไม่เป็นไรกูไม่ไปสุดท้ายพ่อก็โมโหแล้วว่าน้าก็ไม่โกรธพ่อเลยนะ
แต่กูนี่เลือดร้อนนะ
เดือดร้อนนี่น้าจะ
แล้วพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันนะ
น้องเอ็ม น้านิสัยพ่ออยู่นะวงกำเหลาเนี่ยนักเลงนะพ่อตัวหนึ่งนักเลงนะเนี่ยยอมคนที่ไหนอ่ะอันนี้เขา
เอ้ยอย่าไปพูดให้เขา
ไม่ขอพูด
น้ำมันกับแม่มดเนี่ยเขาเปรียบเหมือนร่มโพล่มไทรเรานะ
ใช่กูก็นับถืออยู่แล้ว
เออ
บนร่มโพล่มไทรแหละอย่าให้เมานะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเมาก็เป็นร่มมะพร้าวร่มทุเรียนแหละ
เออไม่รู้
เมาหรือเปล่า
ต่างคนต่างเมาพ่อเนี่ยเมามาก
<laughs> ใช่
น้าสิงห์ก็เริ่มเมาแล้วด้วยความโมโหคุยกันไปคุยกันมาวันนั้นจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นนะคุยกันกับหม่ำหม่ำก็เมาแล้วดื่มไวน์เราก็ดื่มเหล้าอยู่เริ่มเสียงดังเสียงดังขึ้น
อย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องปัญญาอ่อน
เรื่องปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
ก็น่าเรื่องปัญญาอ่อนนั่นแหละ
เรื่องปัญญาอ่อน ทีนี้แกพูดอะไรสักอย่างเลยต่างแกขึ้นเสียงน้าก็ทนไม่ได้ทีนี้แกชี้หน้าน้า มึงออกจากบ้านกูไปเลย ได้ อย่างนี้เลยนะ แกจะปาใส่หน้าเลยนะเป้าหมายคือหน้านะปังนี่แกวะ เลือดเต็มเลย
แล้วสิ่งที่มีปัญหากับเรื่องหัว
นี่แหละพ่อหม่ำหลังจากที่โดนแก้วก็รักกันแล้วนะคุยกันก็ปรับความเข้าใจกันพูดไปพูดมาเริ่มทะเลาะกันอีกแล้ว เริ่มทะเลาะกันอีกแล้วไล่กูทีอีกแล้วทีนี้ก็แก้วปาแก้ววายเลยปั๊บเลยโดนไหลไอ้สินไปหาหมอเฮ้ยบ่ไปดอกทำนี่บ่ตายดอกไกลหัวใจอยู่มาเห็นแผลเวอร์ ไปก็ไปเว้ยน้าก็เข้าใจตัวเองก็สมควรแหละมึงไปชี้หน้าเจ้านาย ตื่นเช้ามาน้าก็ล้างถ้วยล้างจานหม่ำจงพวกก็เดินกำแพงโผล่กำแพงมาหม่ำก็คงจะเขินๆแหละเมื่อคืนกูเอามันแตกหกเข็มรักษาพอ
เอ็มว่าเขาก็เป็นห่วงแต่ก็เขาไม่กล้าถามไงทำเป็นเดินวนเวียนไปมาใช่ไหม
ทำเป็นวนเวียนน้าก็ยิ้มบักคุย คือทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าเขิน
เจ้านายผีบ้าด่าได้ด่าดีโคตรแม่มึงเอ้ยโคตรแม่มึงเอ้ยโอ้ย ตายเลยตายเลยเพ่งแมงว่ะตายเลย
แต่เคยเรื่องโรงพยาบาลมีพี่กับนักศิลป์เคยมีประวัติกันอยู่นะ
อย่าว่าเว้ยกูอาย
คือหำนักศิลป์เขามีปัญหา
กูอายคนสาวๆกูกล้าหักเลยเนี่ย
ไม่มันก็มีทุกคนแหละแต่เราไปหาหมอถูกแล้วใครมีปัญหาต้องไปหาหมอถูกแล้ว
คุณหมอถามคุณสายสินมีมาหาหมอเรื่องอะไรครับลึกลักลึกลักแจ้งให้นี่สอนขึ้นทันทีเลยช่วยพี่เขามามีปัญหาเรื่องอวัยวะเพศชายครับ
ไม่ใช่
ตอนน้องมิกมาใหม่ๆน้องมิกวันน้าสินก็ยังยืนฉี่อยู่น้องมิกด้วยความซนของน้องเด็ก
เด็กๆอยากรู้อยากเห็นเด็ก
เวลาเราฉี่แกจะเอ๊ะมาหาเรานะ <coughs> น้องมิกออกไปด้วยภาษาสักพักก็มาส่องดูแล้วเราฉี่เลยน้องมิกออกไปเดี๋ยวเห็นหนวด
น้องมิกวิ่งไปบอกแม่เลยอ่ะ
วิ่งไปบอกแม่เลยบอกแม่เลย
นสินบอกว่าคนนะบอกฉันต้องบอกอย่างนั้นหลัง
กลัวจน
แต่พี่ก็ปั่นพ่อหลายเรื่องเหมือนกันแต่ด้วยไม่ได้ตั้งใจของพี่ก็มีกับพ่อมันเรื่องราวมันตู้ปลาที่มันธนาเขาซื้อมาใหม่เขาเพิ่งทำใหม่ตู้นั้นประมาณเกือบ 4-5 แสน
เออใช่เขารักมากเลยตู้นั้นอ่ะ
ตอนกลางคืนไงนั่งกินเขาขึ้นไปนอนข้างบนบ้านเขาบอกเอ้ยแจ้งอย่าลืมปิดไฟตู้ปลานะ เราก็ไม่รู้แล้วปิดปุ๊บถอดปลั๊กตู้ปลาเลยขึ้นไปนอนจนเช้าพี่โจ้เราแจ้งมาช่วยเก็บปลาหน่อยอะไรวะเก็บปลาอะไรวะมาปลูกกันเก็บปลาวะ มาดูตู้ปลาโอ้โหน้องเอ็มปลาตายนี่หมดทั้งตู้
เออ
ด่าคงมีเหตุผลหรอกผมไม่รู้จริงแล้วเขาลงมาแบบโอ้โหโมโหมากแบบตู้ปลาเขาเพิ่งลงปูเขาแบบบอกเปลือยเอ้ยกูมึงเปลือยอีหลี
ขยายความด้วยเปื่อยคืออะไร
เลือก
แกจะตั้งฉายาให้ทุกคนล่ะ
แทน พี่เปื่อย
วิเปื่อยอย่างไอ้รถก็ไอ้เพี้ยน
ไอ้เพี้ยน
พี่ศักดิ์ก็เฮียกวงจะมีไอ้เต่าคุณแม่ตั้งให้
เพราะอะไรอะช้าเหรอ
ไม่ใช่หน้าเหมือนเต่าเขาบอก
พี่แจ้งมีเรื่องอะไรที่แบบว่าน้าสินทำให้พี่แจ้งโมโหป่ะคือน้าสินเขาขึ้นชื่อเรื่องซื่อซื่อมึน
เทียนได้ยังเทียนน่ะเทียนที่มาปักเค้กนี่มันเทียนเข้าพรรษาเอามาหาพระแสงอะไร
เหตุการณ์ที่น้าสินทำให้เอ็มโมโหมากแต่เอ็มไม่สามารถโกรธได้เพราะว่าก็น้าสินเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เรื่องอะไร ไปเอานะยังไม่รู้ได้โกรธกันด้วยเหรอ
โอ้โหโกรธมีครั้งหนึ่งตอนนั้นไปปั๊มเอสโซแถวบ้าน
เรื่องอะไร เออ
แล้วให้น้าสินลงไปแล้วก็ทุกคนก็ฝากซื้อของเอ็มบอกน้าสินว่า
เออ เออ เออ
น้าสินซื้อชาเขียวให้เอ็มหน่อย
เออ
ได้อะไรมารู้ไหมพี่แจ้งชาข้าว
เออ
เอ็มก็เลยบอกน้าสินเอ็มสั่งชาน้ำผึ้งมะนาวก็นี่ไง ไอ้รวงข้าวอ่ะก็นี่ไงรวงผึ้งผึ้งยังไม่บินมาเดี๋ยวผึ้งก็บินมาเนี่ยน้ำผึ้ง อู้เอ็มโมโหมากแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือวันนั้นนั่งรถไปดูหนังกับพ่อน้าสินนั่งหน้าเหม็นมากเลยใครเลออ่ะน้าสินหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเป็นคนข้างหน้า เปล่า พ่อก็เลยถามแล้วใครจะเลอพอโมโห ว่าที่น้าสินไม่ยอมรับแล้วใครจะเลอมันต้องมีมึงคนเดียวเพราะว่าอีกคนนึงเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลอ อาจจะเป็นผมก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายที่ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
สมองอาจจะไม่ทัน ไม่รู้จริงๆนะ ถ้าทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะบาง ถ้ามันเสียงดังพอรู้อยู่ เบาๆก็ไม่รู้นะ
อันนี้มันก็กลายเป็นเสน่ห์ของน้าสินไปด้วยนะแล้วก็เป็นเสน่ห์ของแต่ละคนไปเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็น character
นะ
เป็นมุกผีบอกนะกลายเป็นฮา
ก็เหมือนเรื่องแหยมอ่ะพ่อจะเอาพี่มาพูดเสียงหล่อพี่ไม่เอาทีแรกพี่ไม่เล่นเสียงอย่างเงี้ยอย่างเสียงเงี้ยพูดเสียงหล่อน้องเอ็มดูเขาคิดได้ไง
อืม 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 สายเลือดผมมันต้องจังสิ คนใดลูกคนใด
คนนั้นครับพ่อมันบ่ใช่ครับพ่อมันบ่ใช่เลย
อ่ะ
พุ่นครับนั่งจื้อคืออยู่พุ่นครับพ่อ พูดจังใดอายอดชายก็มาคือเก่านั่นละเอ้ย
ตอนดังดังมากสมัยนั้นดังมากดังมาก
เขาชอบ ช่วงนั้นพูดตลอดเด็กวิ่งตามผมนะให้ผมพูดตลอดตอนนั้นผมต้องซื้อแบบ
ไปเที่ยวยโสก็สาวๆกรี๊ดเลยนะเฮ้ยเมื่อไหร่ก็สาวกรี๊ดเลยนะ
บ่ต้องย่านอ้วนอ่ะอ้วนจังใดอ่ะอายอดชายอ่ะก็มาคือเก่าอ่ะอ้อย
อยู่มาตั้งนานแล้วประทับใจอะไรในตัวพ่อ
เอาถามที่ว่าไม่ประทับใจก่อนนะ
ไอเรื่องที่ประทับใจอ่ะมันสั้นไงแต่เรื่องที่ไม่ประทับใจน่าจะเยอะใช่ไหม
มันยาวมากยาวมากเลยยาวมากเลย
ของนสินอ่ะ
เขาทำให้เราคนรู้จักเรานะจากคนที่ไม่รู้ก็ได้รู้จักบางทีน้อยใจแกจะไปที่ไหนก็คิดถึงแกนะจากที่จะประสบการณ์ที่เราออกจากแกไปรู้สึกว่าเราจะด้อยลงนะในการที่สังคมข้างนอกมองว่า
ใช่
มันไม่มีบารมีคุ้มหัวเนี่ยถึงอยู่กับแกได้มั่งไม่ได้มั่งก็แกเป็นคนดีนะถึงจะให้เงินน้อยมั่งก็
ใช่
แกยัง
อันนี้พูดเล่นใช่ไหม
พูดจริงน้องเอ็ม ที่ชอบแกอยู่อย่างหนึ่งคือเถียงแกได้ถ้าไปอยู่กับเจ้านายคนอื่นเขาไต่เอานะสิ
ไม่ไล่ ไล่หนีนะ
ไล่หนีด้วยอันนี้ที่นี่ที่ประทับใจว่ากูยังคุยกับเจ้านายได้
นายสินเป็นไรอ่ะ
ผมจะไปผ่าไส้ติ่งครับคุณชาย
ปวดไหม
ไม่ครับไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยครับ
เอา แล้วรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นไส้ติ่ง
ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกครับแต่ว่าผมจะกันไว้ เท้าความหลังก่อนนะแต่ก่อนนะชอบเล่นมวยมีวันหนึ่งโทกำลังเล่นมวยมันเอ้ยมึงเล่นกันเลยมาทำอันนี้นี่มีคนไปยุแกจริงๆเราตกลงกันแล้วมันก็หัวอ่อน
คนเหมือนกัน
คนเหมือนกันนี่นิสัยคล้ายๆ
หน้าตาก็เหมือนกัน
เฮ้ยกูจะไปรอขนาดนั้นแล้วพูดดีนะต่อหน้าลูกสาวเขาถ้าคนอื่นถามน่ะ โอ้ยอย่าไปเปรียบเทียบกูกับมัมเลย
ไม่แต่เมื่อกี้ตั้งแต่ต้นเรื่องนี่คือด่าพ่อมาตลอดเลยนะ
แปลวเนี่ยแหละไปฟ้องหน้าสินเปิดไฟฝนตกพอมีคนมาฟ้องเพชรไทยไม่ได้โกรธสายสินเลยเนาะ
พูดเพราะด้วย
ไม่วันนั้นกูกะจะเปิดใจว่าอยู่ได้กูก็อยู่อยู่ไม่ได้กูก็ไปคุณมัมมะการอารมณ์มันนี่
มีคนมาฟ้องว่าผมมีเส้นเปิดไฟให้ไก่คนนั้นเฮ็ด
อย่าว่าเข้าใจเพิ่นกูว่ามึงเนี่ยมันน่าชื่นใจเลยนะทีนี้ ถ้า
น้าสินไม่ต้องร้องไห้นะ
พ่อก็ไม่ด่านะนี่เลยประทับใจตรงนี้แหละที่อยู่ถึงแม้เงินจะได้น้อย กูทนดูลูก
ไงไอ้รถไปอยู่
ไอ้รถไปอยู่กับป๋าหนอด แค่ปีเดียวมันใส่ทอง
เส้นทองนี่
ขอฝากอีกอันหนึ่งหลายหลายอันหนึ่งเลยนะ นั่นแหละคุณหม่ำเขาเป็นคนที่ทำให้คนรู้จักเป็นคนปั้นเอ้าขอเป็นหม่ำคนเดียวครับเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ
ชุดอะไรเนี่ย
ก็ชุดซาฟารีที่คุณชายสั่งให้ผมใส่ไงครับคุณชายเคยดูไหมสารคดีฝรั่งนะ ดิสคัฟเวอรี่นะ
สำหรับพี่นะประทับใจพี่ภูมิใจเขามากกว่าเหมือนที่นสินพูดที่แรกที่เขาทำให้คนรู้จักเขาเป็นคนที่รักบ้านเกิดมากนี่แหละพี่ชอบเพราะพี่ก็เป็นคนยโสเหมือนกัน
รักครอบครัว
รักครอบครัวด้วย
รักทุกครอบครัวมัน
รักนั่นแหละ พี่ชอบเขาเป็นไอดอลทุกอย่างในการดำเนินชีวิตประทับใจคุณแม่จะร้องไห้เชื่อเปล่าชีวิตพี่อะอยู่กับพ่อแม่ไม่เยอะเท่าอยู่กับเขาเลยนะ
ทั้งชีวิตอันนี้ค่อนชีวิตแล้วนะ
จริงจริงแต่จริงๆนะพี่แจ้งอยู่กับพ่อกับแม่มานานมากแล้วก็อยู่มาตลอด
ใช่
จนกระทั่งมีน้องมิกก็มาอยู่กับน้องมิกอีก
ใช่ตอนนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงน้องมิกอยู่ตอนนี้ก็อยู่กับน้องมิก BKL ครับ
พูดง่ายๆไอ้แจ้งอยู่ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่
แล้วตอนนี้อ่ะ
ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
ตอนนี้ไปอยู่ในวงการฮิปฮอปแรป
ก็ช่วงหนึ่งก็ที่น้องมิกไปเรียนที่ มอกรุงเทพก็ช่วงนั้นแหละก็เลยได้ไปอยู่กับน้องมิกเลยไปอยู่กับน้องมิกไปเป็นพี่เลี้ยงก็เลยได้ซึมซับเป็นฮิปฮอปกับเขาเลยทีนี้ แม้แต่พูดถึงพ่อกับแม่เขาเหมือนพ่อแล้วก็เหมือนแม่ของพี่อีกคนหนึ่งพี่รักเขามากเลยพี่ตายแทนเขาได้ด้วย
จริงๆแล้วอ่ะพี่แจ้งกับนสินนะคะเขาก็อยู่กับแบบพ่อมานานมากตั้งแต่แบบสมัยเอ็มเด็กๆเลยซึ่งเอ็มก็เห็นแบบว่าตลอดระยะเวลาที่แบบเอ็มเห็นมา เอ็มก็รู้สึกได้นะว่าพ่อเขาก็เป็นห่วงนสินแล้วก็เป็นห่วงพี่แจ้งนะ
แม่ด้วยนะ
แม่ด้วย
ใช่ทั้งคู่นั่นแหละ
จริงๆอันนี้ยอมรับ
และตอนนี้ทำอะไรอยู่มีผลงานอะไรมั่ง
ตอนนี้ก็มีทำเพลงกับน้องมิกครับค่ายสวิตดีมเรคคอร์ดนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์รออยู่รอฉายอยู่เพราะว่าตอนนี้โควิดนะครับก็มีเรื่องรับเชิญเรื่อง
ผาดำ
ส้มปลาน้อย
ผาส้มปลาน้อยแล้วก็
31 ธันวาคมนี้
30 ธันวา
แล้วก็ผาดำคำ
ผาดำคำไอ่
ครับผมนสินเล่นนี่เรื่องนี้เต็มๆเลยเนี่ยรอติดตามกันครับ
แล้วก็มีหนังจะจ่อเข้ามาอยู่อีก 2-3 เรื่องอยู่คุณพ่อจะจัดหนักให้อยู่จะหนีไปไหนล่ะละครจะมีของเวิร์คพอยต์ปีหน้า แต่ละหม่ำเอ้ยหม่ำจงมกผมจะหนีไปไหนล่ะด่าผมไปเลยแต่ให้มีละครให้ผมหน่อยมีหนังให้ผมหน่อยตัดหญ้าให้เหมือนเดิมหม่ำอุ้ยอาหม่ำผมตัดหญ้าให้เหมือนเดิมครับวันนี้วิสัย
คิวเยอะ ตกลงญาติอยู่ทางไหนกันนะ
ยันทัพพอ
ใครเป็นอะไรกัน
อุ้ยพอ
น้าสินเป็นคนชอบร้องเพลงเหรอทำไมแต่งเพลงบ่อยจัง
มันชอบร้องแต่เสียงไม่ดีแต่ว่ามีเพลงหนึ่งพ่อหม่ำชอบมากแต่ว่าไม่กล้าร้องชื่อเพลงว่าคิดถึงเชียงรายคิดถึงจังคิดถึงคนทางเชียงราย
เอาไหมล่ะให้แม่มานั่งฟังเอาไหมล่ะ
อย่าให้แม่ได้ยินนะแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งหม่ำสังคังนี่
อะไรคือหม่ำสังคัง
ลืมผมหรือยัง หม่ำจกมก ก่อนหม่ำจะเป็นตลกหม่ำจกมกยังเป็นสังคัง ผ่านไปหลายปีชีวิตเปลี่ยนไปหลายอย่างหม่ำเริ่มชื่อเสียงโด่งดังแต่ว่าสังคัง ยังเป็นเหมือนเดิม
สนับสนุนโดยซีมาโลซัส
และยังไงวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับ EP นี้เนอะเพราะว่าเราได้มานั่งคุยกันกับพี่แจ้งแล้วก็กับน้าสินแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรู้แล้วนะว่าน้าสินกับพี่แจ้งคือใครเนอะ
เอ้ยอยากให้กับน้องบังหลายๆได้คลิปนี้มาบังสินแจ้งแต่แข็งหากันหลายๆเด้อพี่น้อง ให้มันสู่คลิปก็หม่ำจอมมองได้นะ ฝากนะ
น่าฮักน่าฮักนะฮักต้องลุ้นกันนะครับว่าคลิปนี้จะเยอะเท่าคลิปที่ผมอยู่กับหม่ำไหม
เอ้ยถ้าเยอะกว่ามาเจอกันอีก EP หนึ่งนะ
ใครจะเลี้ยงล่ะจะเอารางวัลจากใคร
นี่ไงบุษราคำ
บุษราคำต้องจัดให้นะ
ได้เลยถ้าทุกคนชื่นชอบนะคะเดี๋ยว EP หน้าจะเชิญน้าสินกับพี่แจ้งมาอีกเนอะ
สินแจ้งตะแคงฮา
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่กำลังไม่มีแฟนเหมือนกันแล้วกันแล้วก็โสดสองคนนี้ก็โสดเหมือนกันนะคะถ้าคุณโทรตอนนี้คืนละเท่าไหร่คะ
300
แถมคุณแจ้งไปอีกหนึ่งคนนะครับผม
10 สายแรกเราจะลดเหลือ150นะครับรีบโทรกันเข้ามา
<laughs> ยังไงทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเอ็มบุษราคำด้วยนะคะวันนี้พวกเรา3คนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย